อันสามารถวางเทิงนี้ได้บ่เจ้า
บ่เอาไปไว้พุ่นโลดแล้วไปเอาเก้าอี้มาให้เพิ่นนั่ง มันก็ถวายคือเก่าหั่นแหละ
No Monk said put over there. That mean you give already.
Same place?
Yes, give to monk already.
นั่งลุกยากอยู่ <laughs> วางพุ่นโลดรับแล้วล่ะตั้งนี้ก็เลยเดี๋ยวเขาก็เอาไปใส่เขา คือเก่านั่นแหละให้มันห่างซะกันนะเนาะ
ขอโอกาสเจ้าค่ะเว้าให้หลวงพ่อฟังซื่อเจ้าค่ะมื้อเช้าก็ ให้นั่งขัดนะเจ้าค่ะนั่งขัดท่าว่าเป็นหยังคือจะต้องขัดโยมว่าเออเฮ็ดไปโลดนะเจ้าค่ะว่าเฮ็ดเอาให้จั่งซี้บ่ได้บ่โยมว่าเออขัดโลดขัดโลด โยมก็เลยมาเถอะนี่ล่ะเจ้าค่ะมันก็
ให้เพิ่น
Tell my joke?
ฮะ
Can you tell my joke?
อืม บอกกับหลวงพ่อคือเสี่ยวนะเจ้าค่ะ
อันนี้เป็นบ่นี่เพิ่นเป็นอยู่บ่นี่
หลวง
Not yet. Not yet.
ว่า
I cannot. I
no feeling
Yeah.
เออ
Not there. Yeah.
มันซาบซ่านมาหูเพิ่นเซาอื้อหรือยังซั่น
อันบ่ล่ะค่ะว่ามีเสียง คือยังบ่ลงนะเจ้าค่ะยังบ่ลงใจ
ยังบ่ลงใจ ว่าส่วนมากเขาสิคิดเอาผลก่อนเหตุสร้างเนาะ
เจ้าค่ะ
คือว่าเขาจะต้องอยู่ตรงนี้นานๆให้มันต่อเนื่องกันแน่ในอาทิตย์หนึ่งนี่มื้อละ3เวลาหน่อยๆเวลาละหน่อยๆถ้าสมมุติว่าตัวนี้มันขึ้นมาแล้วตัวนี้มันขึ้นมาแล้วมันสิซาดไปทั่วหัวซะก่อนขนลุกขนลุกขนลุกไปตามหัวขนหัวลุก แค่มื้อละนิดมื้อละหน่อยนั่นนะ เดี๋ยวมันจังสิค่อยลงมาเองดอก อันมิ่งๆเนี่ยนะ จากอาทิตย์หนึ่งถ้ามันต่อเนื่องจริงๆนั่นน่ะอันมิ่งๆนี่มันหายเด้
พอค่ะเจ้าค่ะ
อันมิ่งอันวิ่งเนี่ยนะ เสียงอันแต่มันเกิดเอาเองดอกแต่มันไม่แม่งห้องดอก
See, I tell you หลวงพ่อ ask you about the how about the noise, the sound in your yeah.
Same, same, same. No change.
เหมือนเดิม
Yes, and then I
It's because the mind. Yes.
I said to the monk, I try to tell you to do every day and you do every day.
Yes.
เฮ็ดทุกมื้ออยู่
Yes.
เออเออ
เจ้าค่ะมื้อละนิดละหน่อย
เออเออ
โยมก็อดบ่ได้นะเจ้าค่ะว่าสิบ่ถามแต่ว่ามันก็จำเป็นมันก็ต้องถามว่าเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่จั่งซี้นะเจ้าค่ะ <laughs>
บ่ได้มีท่าเด้บอกเราในเด้อว่าบ่ได้แม่นว่าเราสิไปต้องตั้งท่าตั้งทางหยังดอกแค่เหลือบตาดูปลายจมูกหายใจเข้าออกอันนี้เกิดได้ก็แช่ไว้เฉยๆนะที่ว่าส่งไว้แช่ไว้นะ
The monk said you can breathe feeling breathe in out เนี่ย just matter you sit, you walk, you lie down, any สิกิริยาสิว่าจั่งใดเนาะ
Any situation.
Yes, about that.
เออ
But only thinking feel with the in and out, in and out only.
Doesn't matter you think another thing, but when you can remember, you just feel only here.
So, question. So,
เพิ่นเกิดแล้ว
when you're going to breathe in, breathe out, you have to think something.
อ๋อ you not
You have to think something.
no no, you will not think about that. It will come like a automatic.
Yeah, but to make it happen, you have to think something.
อ๋อ เพิ่นถามว่าอันก่อนที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเฮาจะต้องแบบว่าคิดว่ามันจะต้องมีอิหยังสักอย่างบ่นะเจ้า
ไม่ต้องคิดดูกับลมเท่านั้นอย่าคิด
I don't think, but you only concentrate with breathe in and out, in and out only.
ทำความรู้สึกอยู่เฉพาะลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกตัวนั้นเขาจะเป็นเองแบบอัตโนมัติ
Make only focus with in
Okay.
and out. Only make your focus with in and out. It will come automatic around here and until on your head.
มันจะเป็นเองเด้อบอกว่ามันจะเป็นเอาเอง
It will be automatic.
เรามีหน้าที่รู้แค่ลมเข้าออก
You only know about focus only in and out, in and out like this.
อะไรเพิ่นนั่งเฮ็ดอยู่หั่นแหละหายใจเข้าเยหายใจออกซูอยู่หั่นแหละมันยากหยัง เหลือบตาดูปลายจมูกหายใจเข้า เยซู
The first time you จะอันตาย้วยนะเจ้าค่ะข้างหนึ่งมันเป็นเหมือนเวลามองเป็นภาพซ้อนนะเจ้าค่ะ
บ่เป็นหยังอันนั้นบ่เกี่ยวกันนี่เป็นแค่กุศโลบายหรือว่าเทคนิคให้คนมันเห็นลางๆเด้มันบ่แม่นเห็นชัดๆเด้เห็นลางๆเด้
อ๋อ โยมเข้าใจนะเจ้าค่ะที่หลวงพ่อสอน
บ่เกี่ยวกับสายตาเราเอียงหรือเขวบ่เกี่ยวกัน
Monk said it just matter your what you call the light eye
ไม่ เกี่ยวกัน
the lightning
Light.
lightning eye น่ะ eye what you call
See?
เออ just matter your eye will bad, will not good
จักหน่อยกูก็ เว้าเอาเองดอกกูจักหน่อยกู
good or not good,
Yes.
สูนเว้ายากหลาย
but
Of course.
first time
It doesn't matter.
เออ
Four eyes away.
No, but you got to
No problem.
focus your eye and allow here เนี่ย
Oh, just
focus like this นี่นี่นี่
mm-hmm.
นี่ก็ มี
Keep an
First time.
บาดนี้
eye like that.
Yes, only your here more
Yeah.
concentrate
Yeah.
and then breathe in and out first time, and then when you feeling something automatic, it's come automatic, and then you just close, can close your eye.
อธิบายหลายมันงง
I have to keep practicing. I keep practicing.
Okay?
เหมือนโหลดได้หรอค่ะ โยมเจ้าค่ะ <laughs>
แล้วมันก็ศูนย์นะมัน
ศูนย์โหลด
ก็จังซั่นแหละมันสิไปสอนกันได้ แต่ว่าให้รู้ลมเข้ารู้ลมออก รู้ลมเข้าออกอยู่ตรงนี้ลมอยู่ในนี่แหละแต่ว่าอยู่นี่
Only
รู้ลมเข้ารู้ลมออก
know about breathe in and out in and out around here inside. That's it. It will come automatic.
มันงงเลยมันบ่เข้าใจอยู่
ค่ะ
เนี่ยลมเนี่ย
That's the breathe in out.
เออ เข้าปล่อย
Use the little mouth
เข้าปล่อย ปล่อยเขาเฮ็ดอยู่จังซั่น
ค่ะ
มันอธิบายมันศูนย์ด้วยกันเห็นบ่
โยมแล้วเจ้าค่ะ
มันประสาทอยู่กว่าเขาอีก
โยมก็ยอมรับเจ้าค่ะ
ก็จังซั่นล่ะมันจะคุ้มให้เขาเป็น
ขอโอกาสเจ้าค่ะ อัน โยมเห็นหลวงพ่อส่งเข้าใน LINE กลุ่มนะเจ้าค่ะเป็นภาษาอังกฤษแล้ว โยมก็เลยส่งใส่ LINE ให้เพิ่นแต่ว่า มื้อเช้านี่ถามว่า เบิ่งแล้วบ่ อั่น เธอเห็นแล้วบ่ LINE ฉันส่งให้ บ่ บ่ทันได้เบิ่งว่าซั้น โยมก็เออไปเบิ่งแหน่เด้อทีนี้อั่นเพิ่นไปนั่งบ่เจ้าค่ะเพิ่นไปเบิ่ง เบิ่งแล้วแล้วเพิ่นก็ว่าเออแม่นอีหลีน้อว่าซั้น โยโอ๊ยโยมก็เลยว่าเออก็อีหลีหั้นตั่วเนาะโยมก็เลยว่าจั่งซี้นะเจ้าค่ะตามความหมายอะนะ
เออ จังว่าสิเขาเฮ็ดเป็นภาษา
แล้วก็ เจ้าค่ะ
ภาษาแบบ มีภาษาไทยมีภาษาอังกฤษใส่ในความหมายธรรมที่เขาแสดงออกไป
เจ้าค่ะ
ถ้าเขาอ่านแล้วเขาเข้าใจ
เจ้าค่ะ
อันนั้นเฮา มันบ่มีผู้แปลภาษา
แม่นเจ้าค่ะแต่โยมนี่อยู่นำกันมานานนะเจ้าค่ะโยมก็ใช้แต่อั่น ศัพท์คำง่ายง่ายที่โยมรู้นะเจ้าค่ะเรียน
ศัพท์นักเรียนเฮาบ่แม่นศัพท์แบบพื้นถิ่นพื้นแบบคันคล่อง
เจ้าค่ะ
สำเนียงหยังเฮาก็บ่ทันได้ได้
เจ้าค่ะโยมก็มะโหลกโปกเปกไปตามประสาของโยม
เออ
บัดตาทีนี้ส่วนมากที่อยู่นำเพิ่นโยมก็จะเป็นแบบภาษาความรู้สึกมากกว่าเนาะเจ้าค่ะแล้วก็เป็นคำศัพท์ง่ายง่ายที่โยมได้จั่งซี้ แต่ว่าให้เป็นภาษา
ละเอียดลึกกว่านั้นมันทันได้ได้
บ่ได้เจ้าค่ะนอกจากว่าโยมสิ เปิดแปลแล้วก็เป็นคำเป็นคำไปจั่งซี้เนาะเจ้าค่ะแต่ว่ามันโยมต้องใช้เวลาจั่งซี้เนาะเจ้าค่ะ
ใช้เวลาตัวนั้นอย่าใจร้อนหลาย
บัดตาทีนี้โยมก็พอ เห็นทางตามที่ได้ยินได้ฟัง เทศน์ธรรมหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาคือว่า
ใช้เวลา อย่าไปคุมเขา ตัวเองก็ต้องใช้เวลา บัดนี้เฮาสิเฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆแล้วจั่งเอาตัวนั้นล่ะให้เพิ่นอ่านไปเรื่อยอ่านไปเรื่อยแล้วเพิ่นสิเข้าใจในภาษาเพิ่นเอง
เจ้าค่ะ
ตัวเฮาเองจะไปเร่งรัด เร่งรัด ความอยากได้ดังใจอารมณ์เฮาน่ะไปทิ่มแทงเขาเห็นบ่ มันก็เลยบ่ลงกัน บัดนี้ให้เพิ่นรู้เอาเองเดี๋ยวสิเฮ็ดออกมาเรื่อยๆอยู่ดอก
เจ้าค่ะ
มันเริ่มมีผู้มาเฮ็ดนำแบบนี้แล้ว
เจ้าค่ะ
ก็เลยว่าธรรมะเฮามันเป็นสากล มันสามารถใช้ทั่วโลกได้เฮาบ่ได้เน้นลงไปเฉพาะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็เลยอยากให้อีกผู้หนึ่งมันกำลังเฮ็ดของมันไปเรื่อยๆนั่นแหละเอาตัวนี้แหละไปให้เพิ่นอ่านไปเรื่อยอ่านไปเรื่อย ว่าเฮาสิเฮ็ดแชร์ออกไปตามใส่เพลงฝรั่งนั่นแหละ แล้วก็มีภาษาฝรั่งไปพร้อมมีภาษาไทยนำก้นนำหลังหรือว่าเอาคนละข้างก็แล้วแต่
เจ้าค่ะ
มันเริ่มมีคนก็มาเฮ็ดแล้วมีคนสนใจมาก อัน เมียฝรั่งนำอังกฤษนำอีหยังเนี่ยหลาย
เจ้าค่ะ
เขาบอกว่าพาไปหาผู้นี้แน่คนผู้นี้ หลายๆคนที่เขา ขอเขามา นี่เป็น10พุ่น ขอความเดียวเห็นบ่มันเห็นผลตั้งหลาย ขอความนั้นบ่ได้ลึกซึ้งหยังปานใดเด่น เนาะ
โอ้สำหรับโยมนี่ สุดๆเด้อเจ้าค่ะ
สุดก็สุดซั่น
ปะตาที่นี่เจ้าค่ะหลวงพ่อ ไอ้ มันก็ความจำเป็น ตามเหตุปัจจัยเนาะเจ้าค่ะ ว่าเพิ่นนี่ว่า บ่มาเด้ออย่าชวนอย่าชวนฉันฉันบ่อยากมาฉันบ่อยากมาโยมก็ว่าเออบ่เป็นหยังบ่ไปก็ได้ข้อยไปเองก็ได้จั่งซี้ เห็นข้อความนั้นแล้วมื้อเช้านี้
อยากมา
ขาดลาดจั่งใดแล้วเจ้าค่ะ อั่น เธออยากให้ฉันไปนำบ่ว่าซั้น โยมก็ว่าบ่บ่ต้องบ่ต้องฉันไปเองก็ได้ จักหน่อยก็ถามอีกเธอบ่ให้ฉันไปบ่อยากให้ฉันไปนำบ่ว่าซั้น เอาไปก็ไป ไปตอนนี้อยู่บ่ว่าซั้นโยมก็เลยว่าบ่นะใจเย็นเย็นก็เลยว่าเจ้าค่ะก็เลยว่าเออเดี๋ยว บ่ได้เตรียมของที่จะมาใส่บาตร
เห็นบ่ถ้าเฮา บ่อยาก มันเป็นเอง ถ้าเฮาอยากเฮาสิคุมเขาเขาอึดอัด แม่นบ่ล่ะ
เจ้าค่ะ
เฮาบ่อยากให้เขามา แต่เขาก็อยากมาเด้นั่นแหละถ้าบ่อยากจังได๋จังเป็นนั่นแหละ แบบนั้น
แต่ว่าในความที่เจ้าของอยากลึกๆเนี่ยคือแบบว่าอยากเอามานำ
เข้าใจอยู่อันอยากลึกๆ
แม้นว่าบ่ได้หยังก็ให้มาอยู่ในสถานที่ในบริเวณนะเจ้าค่ะ
ได้บรรยากาศได้เห็นความเป็นกันเองได้เห็นความเรียบง่ายได้หลายๆอย่าง มันแทรกซึมโดยความเขารู้เข้าใจในตัวเขาเองความรู้สึกมันรับกันดอก
เจ้าค่ะ
เขาเว้ากันเองน่ะมันอยากสูนใส่กันอยู่เด้
โยมแหล้วเจ้าค่ะ
มันเลยเป็นตลกใส่จังซี่นะ
<laughs>
มันก็อยากหัวออกมัน
โยมก็อยากสูนนะเจ้าค่ะว่า โยมก็บ่ได้รู้อิหยังหลายบาดนี้โยมก็ยังปึกอยู่ยังบ่แจ้งทางปานใดบาดนี้พอมาเจอว่าอั่น ด้วยความเขาก็ทางโลกหลายจั่งซี้ มันก็จำเป็น มันก็ต้องไปนั่งกินนั่งดื่มนำเขา แต่ว่าให้โยมดื่มโยมก็บ่ดื่มแล้วตลอดชีวิตจั่งซี้นะเจ้าค่ะ
เฮ็ดไปก่อนในจั่งซั้น อย่าเพิ่งขัดเอาแต่ใจตัวเอง เฮ็ดไปก่อน ตามน้ำไปก่อน บ่แม่นว่าสิมาเอาแต่ใจตัวเอง เจตนาเฮาบ่มีจ้ะ เจตนาบ่มี แต่จั่งว่าค่อยๆ เป็นไป เดี๋ยวสิเฮ็ดข้อความไปเรื่อยๆ ดอก มันเว้าเอาตอนนี้มันก็บ่ได้ดังใจเดี๋ยวนี้ดอก เพราะว่าเราบ่ทันได้เข้าใจขนาดนั้น
แต่ว่าในใจของโยมนี่มันแบบว่ามันก็ขัดง้างขึ้นมาว่า โอ้ย มันเสียเวลาเด้นะเจ้าค่ะ แต่ว่าในความว่าฮู้ว่าเสียเวลาจั่งใดมันก็ต้องไปนั่ง แต่ว่าเพิ่นนี่ก็เพลาๆ ในการดื่มแหน่นะเจ้าค่ะ มันแฮงมันอ่อนแล้วนะเจ้าค่ะ มันล้า มันเมื่อย บัดตานี้มาประจวบเหมาะกับมื้อเช้านี่ ด้วยโยมก็ว่าเห็นทางแล้ว แต่ว่าเพิ่นยังบ่เข้าใจนะเจ้าค่ะ เพิ่นก็ว่า คนไทยนี่แบบว่าเลียนแบบคนอังกฤษว่าซั่น คือจั่งหมู่คุยกันเมื่อวานน่ะเจ้าค่ะ หมู่เพิ่น เวลาเขาไปโบสถ์น่ะ เขาก็เอาเงินไปลงกระป๋องหั่นล่ะว่าซั่น เวลาเขาไปโบสถ์น่ะ แล้วแบบโยมก็เลยว่าบ่แม่นว่าฉันเฮ็ดจั่งซี้ทุกครั้ง แต่ว่าแม่นอยู่ ฉันซื้อกับข้าว ซื้อข้าว ซื้ออิหยังไปใส่บาตรจั่งซี้ ฉันเฮ็ดอยู่ แต่ว่าเป็นสิ่งของใหญ่ๆ จั่งซี้ ฉันบ่ค่อยได้เฮ็ดบ่อย โยมว่าจั่งซี้นะเจ้าค่ะ บัดตานี้โยมก็เลยอธิบายเว้าออกไปว่าฉันน่ะเข้าใจว่าฉันก็เป็นคือเธอล่ะ ตอนแรกฉันย้านเงินหมด พอฉันเรียนรู้ เรียนรู้เข้าไปทุกมื้อทุกมื้อที่ฉันไปสวนธรรม ฉันก็เข้าใจแล้วว่าฉันตายไป มันก็เงินตรงนี้ก็เหลือไว้อยู่โลก ของจั่งซี้อยู่ มันก็อยู่กับโลก แต่ว่าฉันนี่ต้องตายไปจั่งซี้นะเจ้าค่ะ โยมก็พยายามอธิบายไปในลักษณะจั่งซี้
อธิบายไปในเรื่องว่าการได้สงเคราะห์ให้ผู้อื่นได้มีความสุข คนทุกข์คนยากมันก็มีตั้งหลายอยู่ ที่วัดเพิ่นเฮ็ด หลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดนั่น ที่มีคนเข้ามาอยู่นำจั่งซั้นจั่งซี้ คือสงเคราะห์คนทุกข์คนยาก คนจน เฮามีความสุขกับการได้สงเคราะห์ได้ช่วยเหลือบุคคลผู้มีโอกาสด้อยกว่า อธิบายไปจั่งซี้
เจ้าค่ะ
จะไปเพิ่งอธิบายไปเรื่องนิพพงนิพพานหยัง จะเพิ่งไปฮอดพุ้นแหม
ยังเจ้าค่ะ
เอาแค่นี้ก็พอไหม
เกือบ
เอาอ่อนๆ ซะก่อน ให้ได้สงเคราะห์ บางคนตกทุกข์ได้ยากไม่มีทางไป เขาก็มาขออยู่กับหลวงพ่อ อธิบายไปจั่งซี้ และเงินที่คนบริจาคมาหลวงพ่อก็มี เอาไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งหรือที่เป็นอาหารไปสงเคราะห์พวกเด็กยากจน เด็กบ่มีทุนเรียน หรือว่าคนตกทุกข์ได้ยาก หลายๆ อย่างในเว้าเรื่องโลกๆ ซะก่อน แบบเขามักสงเคราะห์เด้พวกนี้ นั่นแหละ ให้เว้าไปแบบนั้น บ่แม่นว่าเอาไปบำรุงบำเรอให้พระอันไปหาซื้ออยู่ซื้อกินผู้เดียว บ่แม่นแบบนั้น ความหมาย
โยมอธิบายไปมื้อเช้านี่ โยมว่า โลกน่ะมันสอนให้จำ แต่ว่าธรรมมันสอนให้สละ โยมว่าจั่งซี้นะเจ้าค่ะ
มันบ่ทันได้เข้าใจปานนั้น <laughs> เอาใหม่เด้อบาดนี้
โยมก็ปึกนะเจ้าค่ะ
เอาใหม่เด้อบาดนี้ ที่หลวงพ่อทำนั่นน่ะ เป็นที่สงเคราะห์เด็กกำพร้ามั่ง สงเคราะห์คนยากจนมั่ง คนไม่มีอยู่มีกิน คนป่วยมั่ง ครอบครัวหย่าร้าง หรือว่าผัวตายหรือหยังก็ว่าไป เมียตายหยังก็ว่าไป ให้บอกไปแนวนี้เด้อ
เอาไหม
เอาใหม่ โอ้ย โลกสอนจำ ธรรมสอนให้ลืม มันสิฮู้จักบ่
<laughs> โลกธรรมสอนให้สละ สละออก สละออก แต่ว่าโลกนี่สอนให้เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้จั่งซี้นะเจ้าค่ะ โยมว่ามื้อเช้านี้
หลวงพ่อทำทั้งเบิดนี่ สงเคราะห์คนทุกข์คนยากคนจน คนป่วยก็มีหลายๆอย่างให้ออกไปทางนี้เด้อบาดนี้
<laughs>
<laughs> มันไปโพด แต่ความก็ยังบ่สละ
แม่นเจ้าค่ะ
อารมณ์นั่นน่ะ รู้จักบ่ล่ะ
เจ้าค่ะ
เอาใหม่
เอาใหม่
ไปอธิบายใหม่ ที่หลวงพ่อเฮ็ดทั้งเบิดนี่ ซื้อดินเดินนั่นนี่ คนบ่มีอาชีพ คนบ่มีการงาน คนตกทุกข์ได้ยาก คนป่วย เด็กกำพร้า คนชรา หลวงพ่อทำจุดนี้ สงเคราะห์สงสารสัตว์โลก ว่าไป อย่าเพิ่งค่อยว่าฮอดพุ้นเด้อ เอาใหม่บัดนี้ ไป พอละพาเราเมือ เราสิอึดอัด
<laughs>
ไป
Then smoke a cigarette.
เออ ไป
อ๋อ
บ่จักเมือ
อัน ขอโอกาสนะเจ้าค่ะ
เออ
ด้วยว่าเพิ่นก็ยังหนาในมวลกิเลสอยู่นะเจ้าค่ะ โยมก็คือกันเด้อเจ้าค่ะ
เออ อย่าเพิ่งไปว่าเขา
ปะตาที่นี่เพิ่นนั่นอยากแบบว่าเว้าอันตลกกับหลวงพ่อซื่อๆเจ้าค่ะ เพิ่นว่าหลวงพ่อสูบยาอิหยังประมาณนี้น่ะ
เออ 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 บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เพิ่นก็เลยยิ้ม ยิ้มว่าอัน
หลวงพ่อสูบยา
บอกหลวงพ่อแน่ว่าอัน
อย่าสูบยา มันเป็นอันตราย
อย่าสูบยา
เป็นมะเร็ง
มันแบบว่าเป็นศีลอยู่บ่นะ ในศีลอยู่บ่ อิหยังประมาณนี้นะเจ้าค่ะ โยมก็เลยหยิบตาใส่ว่า อีห่าเว้าอิหยังซี้
<laughs> บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่เกี่ยวกับศีล คำว่าศีลนี่คือตัวนี้ ไม่คิดทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน หลวงพ่อบ่เคยมีจิตแบบนี้
เจ้าค่ะ
ส่วนการสูบยาเป็นแค่ว่ามันเป็นเรื่องของร่างกายที่อาศัยอยู่ซื่อ หรือว่าอาจจะว่า หรือว่าเป็นตันดัง ถ้าสูบยาแล้วมันเซา ว่าจั่งซี้ก็ได้ ตันดังเป็นหวัด ถ้าสูบยาแล้วมันเซา หรือบางที่เข้าป่า หลวงสูบยาไล่ยุง เวลาหลวงพ่อไปภาวนาบนภูเขาไล่ยุง
เจ้าค่ะ
ให้ว่าไปจั่งซี้
เจ้าค่ะ
มันก็เป็นธรรมดาแล้ว เขาบ่ทันรู้จักหยังเนาะ
So I talking with หลวงพ่อ and I said about you joking with หลวงพ่อ about
Smoking precept.
Smoking is in the precept, right? But for หลวงพ่อหลวงพ่อ got the reason for himself when he go to like about meditate himself in the forest like this, plenty mosquito, and then just smoke, and then mosquito fly out, fly away. And when หลวงพ่อ like I got get cold, you cannot breathe like this.
Yes.
And then when หลวงพ่อ smoke, and then it's clear, cold is clear, clear. You can try if you want.
เออว่า
I used to smoke.
เออ
อ๋อเคยสูบยาอยู่เจ้าค่ะ
เออ
ก็เป็นเหตุผลของไผของมัน
เออเออ
เพราะว่าเป็นเหตุผลของหลวงพ่อจั่งซี้ก็แล้วแต่
เออ ก็ถูกแล้ว แต่ว่า ให้บอกว่าคำว่าศีลของหลวงพ่อนี่ว่าหลวงพ่อนี่ไม่เคยคิดทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์แม้ยุงตัวหนึ่งก็ไม่ตบไม่ตีไม่ฆ่าไม่ไล่จะภาษาอะไรว่ากับคน
เจ้าค่ะ
อธิบายจังซี่จังเป็นศีล
อัน ไม่ทำร้ายเบียดเบียนนี่ต้องไปเปิด แปลก่อนนะเจ้าค่ะจั่งว่าโยมก็ปึกอีหลีมันคือ
เออมันบ่ทันได้เก่งต่ออี
บ่สามารถเว้าตอนนี้นะคะ
บ่สู้อีหนองคาย
เจ้าค่ะ
อีหนองคายเอาไปมา เขาเฮ็ดคราวเดียวนึงเขาเป็นแล้วปุ๊บมันสอนขึ้นเลย โล่งปุ๊บโอ้โหเย็นหยังมันสอนกันขึ้นเลยนะเออ
Some Thai wife from หนองคาย come with husband
เป็นทหารเรือเขาเป็นทหารเรือเพิ่นนั่น
and he be the marine, he be a foreign like you, but he be marine. But lady from หนองคาย come to
I was in the Marines too.
อืม
อ๋อ and then when he came here with his wife, normally his wife like me นะ teach you, but when he come only one time to see หลวงพ่อ he teach her back how to do.
Yeah, be same, same.
เดี๋ยวก็สิคือกันนี่ล่ะเจ้าค่ะ
เออคือกันคือกันก็คือกันวะ
ไปเฮาแต่ว่า
ไปเมื่อ
Thank you.
พอแล้วมันหลายแล้ว
หลวงพ่อเมตตาเพิ่นอีหลีเจ้าค่ะ
เมตตาจังไดอีก
อันที่จับหัวเข่าก่อนก่อนน่ะเจ้าค่ะ
เออ
ตามเมื่อเฮาค่ะ
ไปเมื่อเอา
โอ
วันสิล่ม
โอเคเลย
Nearly didn't do anything.
เออมันมึน
<laughs> ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังก็สิคิดแล้ว
เอาไปเมื่อเอากราบ เออส่ำนั้นก็ได้
That hurts.
เดี๋ยวมันมีข้อความไปเรื่อยจังส่งให้เพิ่นอ่านเด้อ
มันเฮิร์ตเด้อเจ้าค่ะท้องเจ็บ
ไป
ค่ะ
มันสิมื่นล่มมันน่ะ
สาธุเจ้า
จังให้เพิ่นอ่านเดี๋ยวสิเฮ็ดข้อความไปเรื่อยๆดอก
เจ้าค่ะ
มันมีผู้เฮ็ดอยู่ไปเมื่อ
Okay, ครับ
เพิ่นก็มาอีกคือเก่าล่ะแต่เพิ่นก็มา
คุณค่ะ